สวัสดีครับจากร้านช่างธันวานะครับ เช็คเครื่องของคุณสายธารเป็น iPhone สิบเอ็ด ทำตกน้ำมา แล้วกล้องหน้ากับกล้องหลังถ่ายไม่ชัดนะครับอ่าอันนี้เทสสภาพเครื่องให้ หลังจากที่เช็ดน้ำออกนะครับ หน้าจอก็สัมผัสได้ไม่มีปัญหาอะไร เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ True Tone เนี่ย True Tone ยังขึ้นอยู่นะครับ สัมผัสได้ต่อไปทดสอบที่ระบบชาร์จเดี๋ยวนะผมหาสายชาร์จก่อน ระบบชาร์จ ชาร์จเข้านะครับ ไฟ อ่า ไฟเข้าร้อยกว่านะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ซิมกับ Wi-Fi นะครับ ลูกค้าใส่ซิมอยู่ แล้วก็มี Wi-Fi เนี่ยครับ ชาร์จเข้าแล้ว ถอดออกก่อน ปุ่มนะครับ ลดเสียงกดได้ เพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มสั่น ทำงานนะครับ เครื่องสั่น นี่ปุ่มล็อก นี่นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่สแกนหน้า สแกนหน้าเสียนะครับ ผมเช็คแล้ว เนี่ยครับ ไม่ขึ้นเลย น้ำได้เข้าไปช็อตตรงสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังแฟลช ดูแฟลชก่อน แฟลชออกนะครับ ใช้งานได้ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้า ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คกล้องหน้า นี่ กล้องหน้าไม่มีคราบน้ำแล้วนะครับ ตอนแรกมันมัวไปเลยนะครับ ถ่ายไม่ชัดนะ กล้องหลัง อ่า กล้องหลังก็เหมือนกันครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่เลนส์ปกติ นี่เลนส์วาย เนี่ยครับ ใช้งานได้แล้ว อ่ะ ลองมาฟังดูนะ
เหมือนกันครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้เลนส์ปกติ นี่เลนส์วาย
โอเค
เนี่ยครับ ใช้งานได้แล้ว
แล้วก็กล้องหน้า
กล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คกล้องหน้า นี่ กล้องหน้าไม่มีคราบน้ำแล้วนะครับ
อ่า ไมค์กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะครับ ต่อไป ดูที่ไมโครโฟนด้านล่างหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คไมโครโฟนด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คไมโครโฟนด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค
ใช้งานได้นะครับ อ่ะ ลองโทรดูนะครับ เปิดลำโพง
บริการยกเลิกเอสเอ็มเอส
ใช้งานได้ด้านบน
จันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรี
อ่า ลำโพงด้านบนได้ยินนะครับ
เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป
เซ็นเซอร์
ยกเลิก เอส
เซ็นเซอร์ทำงาน
คิดเงิน เช่น ข่าว
โอเค
และอื่นๆ
เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้อะอย่างสุดท้าย สุขภาพแบต สุขภาพแบตเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องทุกเครื่องของทางร้านนะครับ จะถ่ายคลิปวิดีโอเช็ค เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าซ่อมไปใช้งานได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ ใครสนใจติดต่อมาช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ